JLo TikTok Challenge ครั้งนี้ เราจะทำได้ดีแค่ไหน อันนี้คือบอกความคาดหวังให้กับทุกคนเลยนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับโอ๊กนะครับในช่อง OakleyTube นะฮะ ก่อนอื่นนะฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับครั้งนี้ก็คือโอ๊กอะ work from home แหละ มันไม่ได้ออกไปไหนเลย เป็นอาทิตย์กว่าๆคือจริงๆมันออกไปได้แหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีความสบายใจอยากจะออกไปในที่ต่างๆ ก็เลยแบบรู้สึกว่าพออยู่บ้านเฉยๆนานๆอะแรกๆเราอาจจะชอบแหละพอนานๆไปแล้วมันแบบทำอะไรเดิมๆภาพมันซ้ำๆอะมันเบื่อมาก ตอนนี้เริ่มหากิจกรรมอย่างอื่นทำ พอดีกับว่าช่วงเนี้ยมันมี challenge หนึ่งของแอปพลิเคชัน TikTok JLo Super Bowl Challenge การดู Super Bowl ล่าสุดที่เป็นของ Shakira กับ Jennifer Lopez เนี่ย ในช่วงของที่เขาเป็น challenge กันอยู่ในแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ย มันเป็น part หนึ่งที่เราอยากเต้นให้ได้ รู้สึกว่าเออเฮ้ยหรือว่าเราลองเอาเวลาตรงเนี้ยมาทำ challenge นี้ไหม อาจจะไม่ได้ลงใน TikTok เนาะแต่ว่าจะมาให้ดูใน YouTube แล้วกันว่า challenge เนี้ยกับเพลงนี้มันจะเป็นยังไง โอ้จะขอดูของ original ก่อนแล้วกันว่าแบบจะรอดไหมเราจะไหวไหม
Para la muñeca. Latino gang, gang, gang. J Balvin, man. Medellín.
เราควรไปต่อใช่ไหม จากเมื่อกี้ที่ดูก็เห็นแล้วแหละว่าแบบการเต้นอะมีความเป็นผู้หญิงสูงมาก เซ็กซี่ หุ่นเอว มวลเอวเลื้อยๆเยอะมาก หรือว่า challenge ครั้งนี้โอจะทำแบบ 2 แบบคือ 1 เต้นแบบแมนๆ2เต้นแบบออกสาว เดี๋ยวจะลองทำดูทั้ง 2 อันแล้วกัน มันน่าจะแตกต่างแล้วมันน่าจะแบบยากอยู่อะมันเป็น feeling ของการเต้นอะแล้วเราจะต้องแบบนึกถึงทางท่าเต้นด้วยแล้วก็control ร่างกายให้มันแบบให้ได้อะโอ้ยกูทำทำไมวะ วันนี้อันที่โอ๊ตเลือกเรียนเต้นกับเขาก็จะเป็นของคนนี้นะ Brian Esperan นะฮะ
All right.
มาเริ่มกันเลยฮะ
I start with my right foot. 1, 2, 3, 4, hold 5. Yes?
ได้อยู่ได้ อยู่
Can we go on?
7, twist, front, hips go in a big, we do this twice.
Twice.
To the side. Yeah, keep your, and we bring it down. 5.
เอาไป
Up, 5, 7, 8.
เก็บเลย
ได้แล้วแหละ ต้องได้แล้วแหละ มั่นใจค่อนข้างมากเลยกับท่าเต้น JLo TikTok Challenge ครั้งนี้ เราจะทำได้ดีแค่ไหน โอ้โห อันนี้คือบอกความคาดหวังให้กับทุกคนเลยนะว่าแบบคาดหวังได้เลยว่าอย่าคาดหวัง ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะไม่เสียเวลาแต่
Para la muñeca. Latino gang, gang, gang. J Balvin, man. Medellín, come on. Colombia.
Let go, let go. Come on. Latino gang, gang, gang. J Balvin, man. Medellín, come on. Colombia. Let go, let go. Come on.
รู้สึกเหนื่อยมาก ตอนแรกที่บอกว่าแบบทำไปแล้วได้อะไร ก็นี่ไง ได้เหนื่อย ออกกำลังเนาะ ความรู้สึกจากเมื่อกี้ที่ได้เต้นไปทั้งสองแบบ ถามว่าอันไหนพยายามมากกว่ากันหรอ พยายามทั้งสองอันเลยนะ อันนี้ดีกว่า ถ้าใครชอบอันแมนกด 1 ถ้าใครชอบอันออกสาวกด 2 หรือว่าถ้าใครคิดว่าไม่ต่างกันเลยเนี่ยให้กด 3 มา สรุป 3 รัวๆๆๆๆเลยนะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงกับการทำคลิปครั้งนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปของช่อง OakleyTube ต่อไปนะครับผมไว้มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
Para la muñeca. Latino gang, gang, gang. J Balvin, man. Medellín, come on. Colombia. Let go, let go. Come on. Esquina, esquina.